ตามไหมลูกหันหน้ามาหาคุณนบยังตี สี่อีกครั้งหนึ่งตีห้าเอาละคราวนี้แหละนบโยนบอลแล้วพร้อมหรือยัง แล้วไป หนึ่งมองบอลที่คุณนบนะมองบอลไว้ตี เอาใหม่ช้าๆบอลตกก่อน สองตามองบอลตีสองเหมือนเดิมสองแล้วก็อะไร สองแล้วอะไร สามสามแล้วก็อุ้ยช้าไปนิดนึงมองบอลบอลตกเวียงสี่แม่ระวังนะครับเตรียมตัวตีห้า โอ้โหสูงเลยอ่ะไปโอ้โห สูงเลยอ่ะเตรียมพร้อมลุย ตีมาให้โดนคุณนบเลยเอานะจับไม้แน่นๆนะหันหน้ามาเวียง นั่นแหละไม่หมุนตัวนะไหนเหวี่ยงไม้ขึ้นไหล่ สวยมากโอ้โหเตรียมพร้อมเหวี่ยงไม้ขึ้นไหล่โอเคอันนี้คือท่าอะไรนะที่คุณนบบอกเมื่อกี้นะโฟ อะไรนะ เดี๋ยวแยกเท้าเหมือนคุณนบเนี่ยโอเครอไว้อย่างนี้ ค้างไว้นะค้างรอไว้เลยนะ เอาละคุณนบมองบอลที่คุณนบนะไปละ เอาคุณนบโยนเร็วๆเลยนะ โอเคไปอีกแล้วไปอีกแล้วพันคอเสร็จแล้วรีบเอาลงมาเลยเอาไหม มองบอลไว้ไป โอเคอย่างนี้ได้ไปเร็วๆเลยนะตีเก่งมากโอ้ นี่แน่โอ้โห
หัวแม่
เตรียมตัว